รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดสนะเป็นเดสผ้าใหม่สลาบนะคะพี่ตัวน,นี้เนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะเบาแล้วก็ลื่นเย็นใส่สบายนะตอนนี้ผ้าไม่ยืดนะคะพี่และผ้าไม่มีซับในนะทรงสวยมากๆค่ะพี่งานของเขานะคะพี่จะเป็นคอปุกนะคะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงเนี้ยกระดุมนะคะพี่จะแต่งแบบนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะพี่แขนใส่สบายนะคะพี่งานเป็นของสาวอวนนะพี่ผ้าใหม่สลาปของเขาจะอัดย่นนิดๆิดแบบนี้นะคะเนื้อผ้าสวยมากๆตัวนี้นะอัดย่นนิดนิดแบบนี้นะ ด้านหลังนะคะพี่ก็พิมพ์ลายให้อย่างดีเลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆลูกค้าตัวนี้ผ้าใหม่สลับเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับไมนะคะพี่แล้วก็มีกระเป๋า้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างตรงนี้ใช้งานได้นะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะความยาวเสือ้อไอความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วค่ะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่ตัวนี้เป็นฟรีไซส์มีใช้เดียวค่ะพี่ แนะนำอ,อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยจะอ,อกเล็กตัวนี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่พี่ดูทรงนะเป็นฟิลใส่สบายๆรุ่นนี้ขอจัดโปรให้พี่นะคะพี่2-3-9เปออพี่คุมมากๆตัวนี้2-3-9ค่ะพี่เอาพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะเราไล์อยู่กับแสงค่ะ อาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจํารหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์สีชมพูนะลายเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่อกหน้าผ้า52ความยาว45นิ้วนะตอนนี้ขอเรียกสีชมพูนะคะ 239เท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลมนะพี่มันจะเป็นแถบกลมนะคะพี่ตัวนี้นะเขาเรียกสีกลมค่ะจะใส่ทับแขนสวยๆแบบนี้ได้เลย239เท่านั้นค่ะและสีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์สีดํานะแถบเขาจะเป็นสีดํานะคะพี่พิมพ์สีถูกๆนะจะได้ได้ของตรงเลยค่ะตอนนี้เรียกสีดํานะคะพี่อกหน้าผ้า52ความยาว45นิ้วค่ะ หมายสลข239เท่านั้นสีดําคะ่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวะคะ่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยให้พี่แค่239เท่านั้นค่ะค่าส่ง29บาทนอ่ายเป็นแบบพรอมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ดูนะลายสวยทรงสวยมากๆขาใหม่สับเพิ่มคะ่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ดูนะลายสวยทรงสวย,สวยนะ Hospital มากๆขาใหม่สั้อย่างดีนะพี่ สองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบสองความยาวอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ผ้าสวยและทรงสวยมากๆสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีดําค่ะพี่ดูรายนะดิวนี้ลูกค้าใส่แล้วไม่ไม่อ้วนบอกเลยคุม้มตอนนี้นะคะสีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะและสีสุดท้ายนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสี